ด
จุ่มเห็ด
มึงเนี้ยครับ
นี่นะ จุ่มนี่นะอุ้ยนั่น
นี่
<laughs> บาลาน
พี่ อันน้องเบิ้งเบิ้ง
อันนี้สาวน้องนี้
ปื ย
่
คุณนะ
อันนี้สาวนงอันนี้น้องออมสินอันนี้พี่ต้นหอมอันนี้พี่เอน้องมะนาว อันนี้บาลานบ่นี่
เออมาด้านนะคล้องหาง
บาลาน นี่น้องการ์ตูน
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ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 
ไง
พอแล้วครับจุ่มนึง
จุ่มเล็ก
จุ่มเล็กของเราครับ
ของเรามันมาเด้อ ถ้าหาไพ่นี่สิบริขายยาววันนี้ได้เบา
ขาคุณมาเลิกในดอก
นี่พอที่เห็ดปวกใหญ่ๆเนาะหมุนเนาะบ้านเนาะ
นี่ครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ ดอกใหญ่ขาย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้าวันนี้ก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวน้องคือเก่าครับ
พอกันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
แม่นครับ
อาทิตย์ที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้วันจันทร์น้องกับพาพี่น้องเขาเราปลาคือกันเนาะ
แม่นครับ
มาสับไม้เก่าหมู่บ้านนี้เด้อจ้ะหลังจากหมู่บ้านเฮามานขนาดเนาะบ่าวเนาะ
ครับ ครับ
พอเฮ็ดปวกมีแต่ดอกงามๆมีแต่หมู่ใหญ่ๆจ้ะ
แม่นครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่เนาะ
แม่น
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ
เอาเห็ดหมานไปก่อนเนาะ
เอาแหกหมานก่อนครับพอแต่เขามาเด้อ
ก็มาเด้อสิ
ฮะ
มันไม่ขับเลยเหรอ
ครับ
โอ้
ขาเหงาแห่งสนุก ทุ่งดอกคนใหญ่แห่ง
อ๋อ
พุ่นอ่ะโอ้ย
เอาแม่หมานก่อนเต็มตาหล่นตาเมื่อบานเด
นี่ละ นี่ละแม่หมาน้
อ
แม่หมานท้องเทแหละพุ่นอ่ะ ลอง นี่มาพอมูใหญ่ขึ้นมา
จุ่ม
ว่าเขา
ไม่ได้จุ่ม
ตอนนี้หกโมงกว่าเด้อครับ แต่ว่า มืดแห้งกับในป่าฝ่าเพิ่นขึ้นเนาะ
โอ้ยขาเนี่ย
ขายาวครับเนาะ
ปวดขาเลยเนาะ
นี่ครับ พอแล้วครับจุ่มนึง
จุ่มเล็ก
จุ่มเล็กของเราครับ
ของเรามันมาเด้อ ถ้าหาไพ่นี่สิบริขายยาววันนี้ได้เบา
ขาคุณมาเลิกในดอก พื้นที่เขาลำบากนะเนี่ยครับ
ติดมือสนุกนี้ ยอมผมมาบาลานเด้อจ้ะ มันติด หลังออกเลยเนาะเนาะ
ติดอยู่หันละ
บ่ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะ
ออกไปอยู่ไปจาก
มันพอบ่ โอ้
มันพ้นออกไป กำลังโผล่
โอ้ นี่เนี่ยกัดหัว
ยังโม้กินหัวเพิ่นเบิด
เนาะฮักฮัก
เนียนหักไผ่ครับ
แม่นจ้ะ โอ้คือมาดอกบานเอ้ย
อะไรครับพ่อ ทำเอาได้นะ
จุ่ม
สองจุ่ม กลางเครือ
โอ้
ตรงกลางเครือนี่เออไม่ต้องปรุง เออนะ
เอาไว้ก็ได้
จิ้มหลอดเครือได้ไหมพี่
อุ้ย
ส่วนหลอดเครือทั้งปีไป
อุ้ยพอลงเลยเปล่า ผีสองจูมสามจูม เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนท่าก่อน
หักไผ่เทั้งหักไผ่เทั้งเครือ
ในสมัยสมัยเด้อจ้ะ วันเห็นอย่างนี้คุณ
นั่นจุ่มหน่อยนึงข้างกัน
โอ้ย อืมไม่โก้ไปเลยพูด
อืม ขึ้นมาได้เนาะ อุ้ยขาเป็นงอเอาซ้ำได้ซ้ำนะ มาได้ก็ซ้ำได้นะ
อุ้ย
อืม
มันกำลังโผล่เลยเปล่า
เมียน
สวยจะน้อยต้องมาจอบด้วยเนี่ย
จอบอยู่ ดอกบานอยู่
โอ้ห่าง หน่อยๆห่างไปไร
หากไผ่
โอ้ย
เอาอะไรก็บอก อืด
จูมเห็น
มึงเนี้ยครับ
นี่นะ จุ่มนี่นะอุ้ยนั่น
นี่
<laughs> บาลาน
ผี ขนมเบิ้งเบิ้ง
อันนี้สาวน้องนี้
ปื ย คุณนะ
อันนี้สาวนงอันนี้น้องออมสินอันนี้พี่ต้นหอมอันนี้พี่เอน้องมะนาว อันนี้บาลานบ่นี่
เออมาด้านนะข้องหาง
บาลาน นี่น้องการ์ตูน
เอาเอาเร็วเร็วเก็บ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 
ไง
งัดปัดงัด งัดงัดงัด
โอ้ย
โอ้ยขาขาด
ขาสิบ่ยาวเห็นเลยเนาะแม่นบ่ล่ะ
ขาบ่ยาวปานใดดอก
โอ้ยบ่าวล้านบ่ล้านจังไหนพุ่น
โอ้ย เอาลง
โอ้ยเสียดาย
เอาเอาไหมเอาไหมเอาลงเลย
โอ้ย
โอ้
เสียใจเด้บ้านนี่
ย เอาน้ำเอาเลย
ดังปูโลด โอ้ยพุ่นน่ะ
บ่สุดบ
โอู
ด้
ยอีพ่ออีแม่เฮ็ดปวกเด้อจ้ะมื้อนี้บ้านนี่
เอาน้องเอาออกไกลๆกว่านั้น
ปาด
เอ้ย
โอ
มึงนี่ครับผม้
ยพุ่นน่ะ
โอ้ย
ตัวนี้สิบ่ใหญ่ปะโถบ่คือ
ถ้าน้องบ่นำเอาบ่คัน
ไสนี่บ่
แม่น
โอ้ยอย่าไปยากน้ำขาเด้ มีอยู่ละบ่าว
เสียมหักเด้
เนาะ
มือขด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 
อยู่ไสบ่มี
มันอยู่เลิกอยู่ดิ
เอ๊ะอยู่เลยก็ปล่อยมันเป็นเสือซะบ่าว
เอาเอาเอาไปไว้ไปไว้เอา
โพดโพแต่ว่าจะเสียดายเนาะขาเพิ่นใหญ่แฮง
โอ้ย ขาซ้ำในมือนี่ครับ
อุ้ย
โอ้ย
ปาด
ถอดเสียมบ่ได้เลย
นี่ครับมันยาวว่ะนี่นั่น
เอา
เอาคนละพันบ่ก็ยังอยู่น้ำกัน
เพราะ เพิ่นเพิ่นจะตุกปุกแบบเพิ่นขายขาบ่ค่อยยาวเนาะ
โอ้ยนั่นมันนี่น่ะ
เอาปานนี้ปวกตาบสิ
ขาดซ้ำ
ขาด
ขาบ่ยาวแล้วนี่เนาะ
อืมบ่ยาวปานใดดอกแต่เพิ่นขาส่งแบบ
นั่น
คือว่าหันเพิ่นขาสวยลงเนาะ
โอ้ย พุ่นน่ะ
อ๋อ
โอ้เป็นตาแสบแห้ง
โอ้ยได้สิบดอกแกงอิ่มเลยนี่
โอ้ยมัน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 
ไปไปไปถมไว้นำเด้อเคลียร์ไว้ปกไว้ ปลวกไฟ
เก็บปวกใหญ่เด็กลวงมาปลูกไฟเลยเนาะอยู่น้ำกันเลยจ้ะ
นี่
หล่นกันไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
ว่าบ้านเราจะพอหมูใหญ่ขึ้นเมื่อวานเนี่ยบ้านนั้นจ้ะ
พอบ่มัน หมานคือเมื่อวานบ่ครับ ไปจุ้มหนึ่งครับเก่า สาวนุ่งบ่ได้เข้ามาครับ โอ้ยขาโอ้ยขาบ่สุดครับ ขายาวแฮง เห็ดปวกปวกขาวใหญ่บ่ปวกตาบ
ปกตา พี่น้องเขาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
ของเต็มปลาเลยแต่มื้อนี้
ไป
อะไรก็มาน้ำพี่น้องไผพี่น้องมันเนาะ
ส่วนเคย แม่น กับคนบ้านเพิ่นนะเพิ่นก็มาหา
พี่น้องเพิ่นกันหลายเนาะ
แม่น เพราะว่าเพิ่นรู้ว่าเห็ดปวกออกเพิ่นก็เข้ามา
เอาขาดขา
ปวกขาวใหญ่เนาะ
เห็นอยู่สามดอกจ้ะ
ขาเลิกเลย
เฮ้ยบ่ได้ขาเพิ่น ปวดแฮงเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยดอกนี้งามๆอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย โอ้ มันพอที่เห็ดปวกใหญ่ๆเนาะเหมือนเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยบ่ล่ะ โอ้ย
โอ้ ดอกใหญ่ขายาวครับ
มัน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 เป็นราคาแข่งคนที่อยู่ในโตมันเบา
เพิ่นเอากิมเลยกิมเลยจึงดึง กิมเลยเออ นั่นแหละ มันคอยถอดขึ้น
ตัวนี้ใช่ราคามันบ่
ขาเพิ่นงอขึ้นมาได้
เสีย
อ่า จะรึก
หมกขึ้นค่าหาไฟ
อืม ปลูกไฟครับ
อุ้ย
ยังล่ะ
ฮ้อน
ห่วย
ปลุกไฟ
โอ้ย ตัวนี้เห็ดปวกเย็นซั่น
เหรอ อุ้ยอีหลีเย็นจ่อยๆเลยบ่าว
โอ้
ว่าหันฮ้อนแห้ง
ครับมันถิ่มโทรศัพท์แล่น ว่ามันอิหยัง เอามานี่ ยางเลาะให้โดนเติบไปเด้อครับมันนี่ใช้เวลาโดนกว่าเมื่อวานครับ เฮ็ดเฮามันนี่ก็เป็นห่างๆครับ เป็นจังไดน้อมันนี่ สาวนงยาง เสื้อใส่เสื้อสีแดงยางเสาะอยู่เนาะ มันนี่พี่น้องเฮาก็ ใส่บ้าน ไกลๆเพิ่นก็มา แน่อยู่ครับ สองสาวแต่ว่าตอนนี้ก็เบิดมิดเสียงแล้วครับ เอาเฮ็ดเป็นจักเป็นจังไดล่ะครับเมื่อวานนี่นะเก็บว่าซั่น บ่เป็นจะเบิดไว้ปาน แต่ว่ามื้อนี้มาห่างครับย่างจน เลาะไปเรื่อยครับ มาก็พาพี่พาน้องย่างโง่ไปหารถนะครับ มันก็สิเลาะไปเรื่อยซะก่อน ให้ไกลอยู่ครับจึงสิฮอดรถ อืม
ที่ปวกยังไง
เห็ดปวกนี่ละ
บอกจะเป็นปวกไฟอีก
อืม
ยานหอนดอกโอ้ยโอ้ย
หายาวเด้อ
นะ
คุณน่ะ
ห่างเนี่ย
เอามาจุ่มนึง
เก็บเลยผสมหน่อยไปเนาะ
แม่นเอาโอเค
เสีย
ยี่พี่ สร้างเด้อ
พี่บอกเถอะ โอ้ยงามเลยจ้ะ หอยเก่าพี่น้องเนาะ
แม่นครับ ว่านก็เห็นอยู่นี่
ปูขาเนี่ย
เห็นพี่น้องคนเก็บอยู่แถวนี้อยู่เมื่อวาน
นี่ว่ามันเกี่ยวกันเพิ่น
มาแล้วว่าเพิ่นหาย
บอก
หาเบิ่งแล้วเพิ่นเหลืออีก
เป็นเหลืองเนาะ
แม่นครับ
งามเลยจ้ะ หนูเห็ดปวกไก่หน่อยเบา
บอกไปหน่อย
เอื่อยมัน
มา
แมน
บอกดอกเดียวครับ
ไข่เขียวเขาเก็บมาหลายดอกอยู่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าบริทายเด้อจ้ะ ส่วนตัวนี้ปกตินี่ป้านี่เพิ่นก็สิมีเนาะไข่เขียวแล้วก็ เป็นเห็ดรวมๆในเล็กน้อยเนาะว่าเนาะแล้วก็เป็นหลักๆคือเห็ดปวกเนาะจ้ะ
แม่นครับ โอ้ยประกันนางเห็นหยังเนาะวัน อุ้ย
ขายเห็ดจ้า
ขายเห็ดอุ้ยมาเด้อครับมาซื้อเห็ดน้ำไม่ขาสองสาว
สามโลร้อย
สามโลสามโลร้อยคุณน่ะ
คนละเห็ด
อุ้ย
คนละเห็ด
โอ
โอ้ย้พี่
ยเห็นแต่ว่าเออ
สาเนาะยังมันเนื้อหมูก็ยังเพียงกันน่ะเนาะ
นี่ครับเมื่อแน่คุณ
เออบ่
เห็นเนาะ
เห็ด
เห็นบ่มีขา
นี่เห็ดสาว
แล้วปวดผู้
เมื่อวาน
เห็ดสาวนงครับ
พี่สนองในจ่าบ่พูด
โอ้โห
โอ
พูด้
ตาม
ยแม่
พูด
ตามกำสิผสมได้เมื่อวานนี้โอ้เอาใจว่าคักเลย
พูดมันเนี่ยจ้ะ
โอ้ยดอกเห็ดปวกมื้อนี้ครับ
เนี่ยจ้ะ มันนี่อีพ่ออีแม่เห็ดปวกเด้อจ้ะพูน
ร่างการนี่ครับเพิ่นว่าโอ
พ้
ย
เอ
ูน
คักแห้ง
เฮ้
เอ
ดอกใหญ่ดอกโตครับ
พูด
อีพอ
เฮ้ย
พุ่นน่ะ
เอาน้องมันไป
พี่
ถามว่าแต่
โทษ
มันอันนี้หัวมันออกหัวมันระเบิด
พูดนะพี่ พี่ของสาเจยครับ
หมานเติบอยู่พี่
เออ พูน
หมานอยู่จ้าพูน
ตรงนี้ครับคุณเฮ้ย
งามอยู่
อ่าหางใหญ่
พอได้แกล้งอยู่ค่ะ
แกงอยู่ครับ
นี่วันพาเฮ็ดนอนเนอนล่ะเนาะเอาเฮ็ด
เมียน
มื้อนี้
จำศีลเนาะ
มื้อนั้นหางดอก
เมียน
มื้อนี้
ใหญ่ว่าว่าแม่นอัน
มื้อนี้เฮ็ดจำศีลเนี่ยมื้อนี้
ว่าแม่นโฮมโฮมยังค่ะ
เมียนอยู่
เฮ็ดจำศีลเฮ็ดจำศีลมื้อนี้
จำศีล
ปกติหมู่บ้านนี่
วันพระพอดีครับ
แม่น
สุดยอดเลยหมู่บ้าน
ครบศีลเพิ่นพอดี
เฮ็ด แม่นมื้อวานนี่เป็นวันพระเนาะเพิ่นสิโขบเนาะ
มื้อนี้มื้อนี้
ก่อน
มื้อนี้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระ
โอ้มื้อนี้
มื้อนี้วันพระ
หมู่บ้านก่อนวันพระ
อืม เมื่อวานนี่เพิ่นมาร่วมตัวเนาะ
เมียน
แม่น
มาร่วมตัวถ่าจำศีลดิ
แม่
อืม
พอดีมาพอเสียมสาวนงกับสาเจย
สามดักไปเลย
น้องน้องมึงได้เจอลมบ่หลุมบางยังได้กะหัวบางสีเถื่อหาเถื่อดิ
เออ มันลมพลัวอีหลีเลยนึกว่าแต่นี่อู้ยหลุมปวกจังไหนจังลึกเอาเหอะ
อ่าครับเดี๋ยวให้สนง ขูดขาเห็ดกันครับ
หัวจังหว่าเด้อจากผลงานของเฮามื้อนี้ หมานพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าสงสัยสิเป็นช่วงพักยกเพิ่นมาจากเพราะว่าเห็ดปวกเพิ่นออกมาเป็นอาทิตย์แล้วเนาะเฮาจังหูเนาะจ้ะ
แม่น ก็ครบรอบเพิ่นแล้วครับนี่
ใครแน่เมื่อวานเฮาหมานคักอยู่เนาะเพราะว่า
แม่นครับ
ก่อนวันพานี่เห็ดมันสิออกโขบเนาะ
แม่น
นี่มื้อนี้เป็นวันพาเห็ดมันก็สิลอยๆแหน่แต่ว่ามื้ออื่นก็จังมาลุ้นกันใหม่เนาะ
แม่นครับ
ว่าบ่าวสนองสิหมานบ่เนาะจ้ะ
สิพาพี่พาน้องไปทางไหนเนาะ
แม่นจ้ะคลิปนี้ก็สิได้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบาลานครับ
จ้าบาลสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บาลสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้า
นี่ครับโอ้ยดอกใหญ่เลยครับคุณ
พ่อแม่เฮาไปกับบาทพูด
อือ
ไอ้เบิ่งที่มาเฮากำลังขึ้นรถตึงตังตึงตัง มาบิดซาเจอเนาะ
เฮ็ดกับซาเจยครับล้างเมื่อแล้วครับ
เลยเฮาหมุนก่อนนะจ๊ะ
แมนครับ <laughs> อย่างกันเนาะ
คุณเตรียมตัวกลับบ้านแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เดินทางปลอดภัยค่ะ เธออยู่ <laughs> ไปเดินทางปลอดภัยค่ะ
เช่นกันครับผม
ครับ
จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ